เพื่อนๆครับ จากนี้เป็นต้นไปนะครับ อวสานชานมไข่มุกกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก่อนจะไปรับฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและแชร์ออกไปกันเยอะๆนะครับเผื่อข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคน วันนี้นะครับเพื่อนๆ จากโครงสร้างเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปนะครับ กระแสของ longevity ที่กำลังมานะครับสำหรับคำว่า longevity นะครับหลายๆ คนอาจยังไม่รู้นะครับผมจะแปลให้เพื่อนๆได้ฟังว่าเขาเรียกว่าการมีอายุที่ยืนยาวแบบมีคุณภาพนะครับทำให้เกิดเทรนด์นะครับ เกี่ยวกับความที่เรียกว่าคนมารักสุขภาพมาเห็นความสัมพันธ์ของสุขภาพมากขึ้นนะครับ จนส่งผลทำให้เกิดนะครับผมเขาเรียกว่าความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเครื่องอ่าตลาดของอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยมันเติบโตมันมันกว้างก็จริง แต่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความต้องการที่เปลี่ยนไปทำให้กระแสของคนรักสุขภาพนะครับ เป็นการตลาดในยุคแบบใหม่นะครับ และจากกระแสที่เปลี่ยนไปนะครับ ผมเลยตั้งใจเข้ามาทำเกี่ยวกับเรื่อง longevity drink นะครับผมที่เป็นเครื่องดื่มให้มีความสุขทุกๆบ้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจสูตรหรือว่าอาอยากรู้ว่าสิ่งที่เรียกว่า longevity drink คืออะไรนะครับผมอย่าลืมกดติดตามผมนะครับไอซ์ชาไข่มุกสายสามนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนสูตรชง และจะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปหาลู่ทางในทางออก ในภาวะเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่แบบนี้นะครับ อย่าลืมทักมานะครับ